volk ตู้ caravelle ปี 10 เครื่องดีเซล เทอร์โบ 2.0 ตัวใหม่ นะครับรถเข้าใหม่เลยนะครับคันใหญ่มากเกินกล้องจะถ่ายครบ <laughs> คันโคตรใหญ่เลย นะครับเป็นรถตู้คันเดียวใน เต็นท์เลยนะ ไม่มีแล้วรถตู้ขายเกลี้ยงเลย คันนี้มาใหม่เลย คันเดียวในเต็นท์นะครับ ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ปี 10 นะ ไปดูข้างหน้ากัน ครับเป็นไงสวยไหม เบาะสวยอยู่นะครับ ขาย ถูกๆรับสงกรานต์ นะครับขายถูกๆรับสงกรานต์ นะจ๊ะสวยไหม โอ้ย สวยเลยเห็นไหม ขายถูกๆรับสงกรานต์ 499,000 บาทถูกสุดในเว็บ นะครับมาดูกันได้ ยางใหม่ เครื่องเกียร์ เช็คหมดแล้วนะครับทำมาหมดแล้ว แสนกว่าบาท <laughs> เครื่องเกียร์ทำมาหมดแล้วพร้อมใช้ ไปยาวๆ อีก 80,000 โลสบายๆ นะจ๊ะมาดูกันได้ 499,000 บาทนะครับปี 10 caravelle ดีเซลเทอร์โบ 2.0 เครื่องตัวใหม่แล้ว นะจ๊ะ s300 Minor Change ปี 12 ออปชั่นเต็มมาก ประตูดูด กุญแจ2ดอก ทีวี โอ้ LED อะไรเงี้ยครบหมดเลยอะดูดิเห็นไหม อันนี้คือเพิ่งมาเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะยังไม่ได้ขัดล้างอะไรเลย สภาพ มาแบบนี้เลย นะครับ แต่เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวขัดสีขัดเบาะให้สวยๆ นะครับแต่ว่าเดิมๆก็คือสภาพนี้เห็นไหมไม่มีรอยเลยเขาใช้รักษามากเจ้าของเก่า จอหลังมี2จอแอร์หลังครบ นะครับนี่ ออปชั่นเพียบ นะครับ ประตูดูดเห็นไหมประตูดูด มาดูกันได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม รีบมา ทันสงกรานต์ไหม <laughs> นะครับยางใหม่อยู่นะมาดูกันได้ นะครับ สวยๆ Honda CRV ปี 2011 เข้าใหม่ 320,000 บาท นะครับ 320,000 บาท มาดูกันได้ ปี 11 ไม่ได้เชนนะ เป็นไงสวยไหม ปี 11 ไม่ได้เชน นะครับ มาดูกันได้ สวยๆ เดิมๆ แม็กเดิมหมด นะครับ ยางดีอยู่ ยางสวยอยู่ SUV มีเยอะเลยเนี่ย อันนี้ก็ยังอยู่เนี่ย 300,000 กว่าบาท วิท แวน 5 ประตู 220,000 คันนี้ ก่อนไม่ได้เชน ปี 08 280,000 นะ ยังอยู่มาดูกันได้ รถ SUV เราเยอะ นะจ๊ะ วันนี้ถ่ายเต็มคันให้ดูกัน Toyota Wish Q Limited สีทอง 04 ผ่อนได้นะ เนี่ยผ่อนได้ Q Limited 04 Sunroof เบาะหนัง ABS Airbag มีครบ ยางใหม่เบาะ สวย แม็กสวย รถ เพื่อนเฮียเอง รถสวยไม่ช้ำ ขับน้อยแสนกว่าโลมีที่ไหน เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ไม่เคยแก๊สเลย นี่กุญแจรีโมทอยู่ครบ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยแสนโลอ่ะทำหาที่ไหนวะ เนี่ยเบาะเบอะหนังสวยเห็นไหมรถเพื่อนเฮียเขามีหลายคันไง Toyota Wish เขาซื้อมาจอด <laughs> ไว้10 กว่าปี ไม่แสนกว่าโล นะครับ รถไม่ช้ำไม่แก๊ส เปลี่ยนหมดแล้วยางแท่นเครื่อง บูทเบิร์ดอะไรดังๆเปลี่ยนให้หมดแล้ว นะครับตอนนี้ขับดีเงียบกริบ นี่ซันรูฟ นะครับ สวยพร้อมใช้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม 200,000 ขาย 220,000 นะ มาดูกันได้มาดูกันได้